สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมอัดคลิปนะ คือ ไม่เคยเล่นป๊อปปี้แบกนะ แล้วตอนนี้ได้ป๊อปปี้มาพอดี แล้วต้นเกม ได้เป็นราคานกับ ซิเลียนมาด้วย ตอนช่วงด่าน stage 2เอ๊ะ ใช่ปะ ไม่ใช่ stage 2ดิ stage 3ช่วงต้นๆ ก็เลยว่าจะลองทำอะไรแปลกๆดูนะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่อยากจะลองดู อาจทำได้แล้วกัน ผมตั้งเป็นอย่างนี้นะ ผมตั้งว่าช่วง ผมได้ป๊อปปี้มาไว้ด้วยแหละต้นเกมอะผมได้ป๊อปปี้มา6ตัวตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็พอได้ augment ปุ๊บก็3ดาวทันทีเลย แค่ว่าเดี๋ยวจะใช้ลิเลียป๊อปปี้เชน แล้วก็เฮคาริมนะ เพราะว่า เกมนี้รู้สึกมีคนหยิบพึ่งมา2คนนะครับ มีแซปแอคแท็กคนนึง แล้วก็ตาพึ่งคนนึงเนี่ย บีเฟรนเนี่ย ก็เลยแบบคิดว่าจะหนีเอาไม่หานูนูนะไปโลเวล7เวล8แทน เพราะว่านูนูเรา เอ้ยไม่ใช่นูนูพูดผิดป๊อปปี้เราขึ้น3ดาวแล้ว ผมก็เลยว่าจะหนีไปโลเวล8แทนไปเล่น ป๊อปปี้ Preserver นะ ก็ เปลี่ยนจากลิง Preserver เป็นป๊อปปี้ Preserver แทนพอได้ augment มาพอดีก็เลยว่าจะใช้แบทชั่น4 Preserver 4แล้วกัน โคนอส2พออะไรเงี้ย จะลองเล่นดูว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะรอดไหม จะติด top 4ได้ไหม ตอนนี้เดี๋ยวผมทำ Redemption ไว้อันนึงเดียว แล้วเดี๋ยวนี้รอรีให้กลายเป็นธนูแล้วก็ใส่ ป๊อปปี้เราให้เป็นไททัน ตาเลเกต แล้วก็บัตเตอร์ ตาเลเกต โอเค ออกเสียงผิดโทษทีโทษที <laughs> ชอบจำผิดอะชอบไปจำว่ามันเป็นสตาร์เทค โอเค เดี๋ยวดูว่าจะไหวไหมนะ แล้ว จังหวะนี้ทุบไป3ที่ดึบดับดึบดับ ดึมดึมดึม ขอทุบอีกทีนึงดึมดึมดึม <laughs> โอเค ไปยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้เงินจากไหนวะ ก็ไม่ใช่นี่อะไรอะเงินจากอะไรอะทำไมเงินเยอะจัง โอเค มาดูกัน ปุ๊บโดดดึงดึงดึง ตัว damage AP หรอ ไซรัส damage AP ไหม มันไหวปะวะไซรัส damage AP ใครจะเป็นคน carry รองอะ คิดดิคิดดิคิดดิ carry รองคือใคร carry รอง carry รองคือใครอะ มอร์กาน่าไหม หาของให้มอร์กาน่าใส่แบบเป็น carry รองไปเลย อันนี้เก่งนะ4 บาท 5 บาทคุณแก่งขึ้น unit 2ตัวที่ยืนห่างกันที่สุดไม่ แคสได้ทีมของคุณ ได้รับโล่ค่าเสียหาย ป้องกันเวลา4 วิหลังจากไล่ skill จะสเกลตาม น่าใช้เหมือนกันนะถ้าเราได้ไล่บ่อยสเกลไปเรื่อยๆ เลือกไม่ถูกเลยอะไม่เอา เอาเนี้ย ผมเลือกโล่นะผมอยากตายช้าๆแบบให้มันอยู่ถึกๆนานๆนะ เดี๋ยวเรา โลทำ หรือขึ้นเวล8ค่อยโลดีวะขึ้นเวล8แล้วกันเรายัง win streak อยู่อ่ะผมยังไม่อยาก roll ตอนเนี้ยผมอยากขึ้นเวลไปก่อนอ่ะ ผมจบ comp ที่เวล9อ่ะเดี๋ยวประเด็น ตอนนี้ถ้ายังไม่แพ้ใครแบบ แย่จัดๆเลือดยังไม่ลดผมก็จะขึ้นไปเวล9นะแล้วค่อยไป roll หาทำพวก3 บาท3 ดาว2 บาท3 ดาวอะไรเงี้ยหรือ2 บาทอาจจะแค่2 ดาวก็ได้แล้วแต่ว่าอยากหาตัว5 บาทมาใช้ในทีมไง เพราะ late game มาป๊อปปี้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง
I've seen your death. It was painful.
อีกฝ่ายเล่นมาติ อันนี้ Vanguard เอา Vanguard ไป Zap Attack คนนี้ก็ Vanguard เหมือนกันทับกันเยอะเนี่ยอันนี้ลิง ลิงอะไรอ่ะอันนี้อ๋ออันนี้เล่นปู่ไร โอเคคนนี้เล่นอะไรคนนี้เล่นคาม่า เบื่อ <laughs> เจอกี่ทีกี่ทีก็เบื่อ ปวดใจอ่ะจริงนะ late game ผมเปลี่ยนลิเลียได้นะผมเปลี่ยนลิเลียเป็นไดนาได้นะ ผมสามารถเปลี่ยนบอร์ดเป็นลิเลียเป็นไดนาได้แล้วจบ comp ที่นี่เลย work เลยเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่จบอีกเวล10ใส่นี่ไปเลยแต่น่าจะจบต้องเวล9อันนี้บอร์ดคาม่าปะ บอร์ดคาม่าอีกแล้วน่าจะแพ้ปะน่าจะสู้ไม่ได้ป่ะบอร์ดคาม่ามัน ตัดคิวด้วยอะแล้วมันก็ ฟื้นฟูเลือดรัวๆทุบ ป๊อปปี้ทุบอีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีขออีกทีขออีกทีได้ไหมไม่ทันแล้ว <laughs> เริ่มแล้วเริ่มเข้าลูปแพ้แล้ว แต่ก่อนแพ้ยาวๆขอขึ้นเวล8เวล9ก่อนได้ไหมอะ เฮ้ยมอร์กาน่า มอร์กาน่ามอร์กาน่าแต่คงไม่ได้หรอกมั้ง คนเล่นเยอะคงไม่มีใครนั่นไงไปเลยมาถึง คาเบลก็ไปแล้วเอาอะไรอะ หยิบอะไรดี ไม่มีอะไรย่าหยิบแล้วอะผมมีแพนโดล่าผมหยิบอะไรก็ได้ ผมเอาตัว4 บาทไปขายได้ไหม ไปหมดเลย4 บาท 3 บาทก็ได้ โอเค หรือผมควรทำบอร์ดตั้งแต่เวล8วะ ซุปเปอร์2ตัว โอเคทำบอร์ดหน่อยแล้วกันนะ บอร์ดเรา weak เกินว่ะ ลงอะไรอะ ลงอะไร อะ
I am only as wild as magic.
ลงอะไรตัวดึง
I'll stay in the forest
ลงอะไรลงอะไร ลงอะไรลงอะไรลงอะไร
until I learn how to use doors.
ลงนี่ไปก่อน กำลังจะใส่กุนซูเลย เฮ้ยหรือใส่นี่แทนวะ หรือเราเล่นอย่างนี้วะ อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ไม่แย่นะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ คูนอสช่างมันเอาคาริต้ามาเป็น carry แบกอีกตัวหนึ่ง ไม่แย่นะ แต่ผมต้องวางคาริต้าใหม่ผมวางโง่เกินไปหน่อยวะ โอเค โอเค2 ดาว
Challenge accepted.
อยากได้เชน2 ดาวได้ปะ โอเคเอ้ยได้อยู่
Make haste.
ไม่แย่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  คาม่าไม่เอานะ ไม่อยากเล่น เล่นคาม่ามา4 ตา5 ตาแล้วเอียนแล้ว แต่ก็อยากชนะนะก็ต้องเล่นนะเนาะแต่ตานี้ขออะไรแปลกๆบ้าง <laughs> เบื่อจริงๆนะโคนอส Preserver แบบ ไม่เล่นก็ไม่ได้ไม่เล่นก็แพ้เขา ก็ต้องเล่นแล้วพอเล่นแล้วมันก็แบบเดิมๆซ้ำๆรอแพทหน้า จบจะได้แบบ มันจะได้แก้สักที nerf หน่อยเหอะจริงๆขี้เกียจมากอ่ะ เห็นหน้ามันเจอแล้วเบื่อหน้าแม่งมากๆ
Time flies like an arrow. Fruit flies like banana.
เดี๋ยวรอเปลี่ยนลิเลียเป็นไดนาทำเชน2ดาวแล้วก็ทำคาริต้า2ดาว จบ comp ได้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย comp จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องขึ้น10ก็ไม่ต้องขึ้น9ก็ได้น่าจะติด top 4แล้วอ่ะ ใช่ปะที่อื่นมีอะไรปะที่อื่นมีอะไรน่ากลัวว่าแวนการ์ด6ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเพิ่งชนะแวนการ์ด6มา แต่คอกเมา
Ugh,
นี่ก็
sorry about that.
เดายากเหมือนกัน อู้ นามิ นี่ไม่เอานี่ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ สุ่ม4 บาท ไม่มีตัวไหนใช้เลย โอเคมีคาริม ปั้นบอร์ดก่อนแล้วกันนะ ปั้นบอร์ดก่อนปั้นบอร์ดก่อน
Tread carefully. It must be done.
ปั้นบอร์ดปั้นบอร์ด เดี๋ยวเอากุนซูอีกอันหนึ่งให้คาริสตาเท่านั้นก็เป็นอันจบ ไหวไหมเนี่ย ปี้ทุบหน่อยดึงดังดึงดัง ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมดึงดังดึงดัง ทุเรศอ่ะป๊อปปี้ แกมันทุเรศมาก ที่ทุเรศกว่าคืออะไรรู้ไหม
I feel a blizzard coming.
ที่ทุเรศกว่าคือ Preserver ครับ เอ้ย Preserve ต้องเรียกว่า Preserve เล่นกับอะไรก็อร่อยแม่งคือขยะ แม่งคือขยะของแพทนี้จริงๆ ดูดิ น่าเกลียดอ่ะนี่ผมเติม Preserver ผมเติม Preserve Preserver นั่นแหละมันอ่านว่า Preserver นั่นแหละ Preserver 4นี่คือผมก็น่าเกลียดกว่าเดิมนะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่อ่ะทุกๆ3วิเนี่ยดูดิ น่าเกลียดอ่ะมันน่าเกลียดมากเลยนะ Preserve อ่ะหามอร์กาน่าก็ได้เนี่ยอัพเวล9ลงมอร์กาน่าเนี่ย อันนี้คนนี้เขาอัพเวล9แล้วลงมอร์กาน่าแล้วเอ๊ะเขาทำยังวะ ใครอะ นี่เขายังไม่ลงมอร์กาน่าเอ้ยลงไปแล้วนี่เขาลงมอร์กาน่ากับซีเรีย โดนไปอาล้วงช่วยด้วยเอาป๊อปปี้ไปไหนแล้วป๊อปปี้ตายไปแล้ว มันยังเด้งเลือดไม่พอมันยังถึกไม่พออ่ะ แล้วก็คาริต้า2ดาว โอ้จะเล่นกันเยอะเหมือนกันนะ กี่คนแล้วเนี่ย2คนแล้วที่เจอ อันนี้คนนี้ก็มอกันน่าเอ้ยนี่ยังไม่เล่นแต่กำลังหาอยู่เหมือนกัน2 3ผม4ผมคนที่5 <laughs> เล่นกัน5คน จะหาเจอปะเนี่ยถามจริง แต่ตายไปก่อนดิสักคนหนึ่งเอ้ากูโดนอีก บาสอีบาส อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอได้ไหม ไปแล้วจบแล้ว มันจบแล้ว ผมก็ลืมดูแล้วราคาผมใส่ของแทงไม่ครบนี่หว่า
We are one.
เดี๋ยว แพ้ได้อีกรอบปะ เดี๋ยวหา ไม่ แพ้ได้อีกรอบหนึ่งอยู่วะ28ไม่ตายหรอก28ไม่ตายหรอกไม่ตาย28ไม่ตายหรอก เดี๋ยวขึ้นเวล9รอบหน้าแล้วโลหา มอร์กาน่า ไม่ตายหรอกเธอเนี่ย ทุบโอ้โหไดนาหายอย่างไวดาวเดียวเนาะเอาอะไรมาก โดนอยู่เวลาน่าเกลียดนะ กระชากมันกระชากมันป๊อปปี้แข็งใจไว้ลูกแข็งใจไว้พอทุบมันทุบมันนั่นแหละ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 ทำอย่างนั้นแหละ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  ซอยตายพี่ดี โอเคมอร์กาน่าคืนบอร์ดคาม่าคืนบอร์ด สวย
I feel a blizzard coming.
สวย จบ แค่นั้นแหละ ขอทีนึงแล้วเจอคาริต้าเลย เบ๊ะไหนคาริต้ากูอะ <laughs> อุ้ยลิง3ดาว เจอใครเนี่ย โหเจอที่1อะไรอะเขาบอดอะไรอะทำไมมันยืนตรงนั้นกันนะ บิดแข้งคอกเมาเหรอ ฮันเตอร์คอกเมาใช่ปะ ฮันเตอร์4มันกัด4โอ้ยไหวปะเนี่ยไอ้ฮันเตอร์4มันแรงอะ ป๊อปปี้แข็งใจไว้หน่อยแข็งใจไว้อีก ยืนหยัดไว้ ยืนหยัด ขอกระชากหน่อยขอกระชากหน่อยโอ้ยแล้วไปยิงแทง ยิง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  มัน หมดดิ คาริต้า2ดาวไดน่า2ดาว ตื่นเต้น เชี่ยเอาว่า เอาว่า ขอที่2ได้ปะ <laughs> ที่1ไม่ต้องก็ได้ขอที่2ได้ปะ คอกเมา3ดาวเราน่าจะแพ้นะผมว่า คอมคอกเมาเนี่ย เพราะว่า เขาค่อนข้างแบบดิดไปแล้วอะคอมเขาโอเวอร์ดิดไปแล้ว ผมทำได้แค่ยื้อเวลา ชามไม่รี6ครั้ง มังกรใช่ ราคา
I am only as wild as magic.
เอ๊ะราคาเรามาทำไม อะ ผมไม่ได้ต้องการราคาไม่ใช่เหรอ ผมต้องการ คาริต้าตัวเดียว โอ้ไม่มีนี่อะไร เลยปั๊บ ไม่มีตัดเลือดนะผมขอตัดเลือดสักตัวหนึ่งโอ้โหไดอาน่าไม่ได้ตัดหรือมั้งเอ้ยตัดอยู่ ไม่ไหวไหวไหมเนี่ย ป๊อปปี้ทุบมันดีขออีกทีนึงทุบทุบโอ้ยทุบทุบทุบกระชาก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  กระชากกระชากกระชาก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยติดท็อปทีแล้ว <laughs> ป๊อปปี้พีเซิร์ฟเวอร์ เปลี่ยนตัว4บาท1ตัวให้กลายเป็น5บาท <laughs> 4บาทดาวเดียวเนี่ยนะไม่เอาอะ ชีวิตไม่มีอะไรเลย โอเคจบแล้วไม่มีชามแล้วด้วย จบละมันจบละเจอที่1ผมน่าจะแพ้แล้วปะ เขาทำงั้น ถอยมาหน่อยครับ ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย เขาไปเอา buff เขาไปยืนเอา buff กันตรงนั้น ป๊อปปี้โฟกัสที่ป๊อปปี้ครับ โดดทุบ1 2 3 4 5 6ป๊อปปี้ยังอยู่ป๊อปปี้ยังทุบอยู่ป๊อปปี้ยังทุบอยู่ป๊อปปี้ยังอยู่และป๊อปปี้ไปแล้ว มอร์กาน่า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 ไม่ไหวแล้วไปแล้วหมดแล้วโอลาฟก็โดดทุบหน้าเอื้อ ลาก่อย แอะ ถามว่าพอใจไหมผมรู้สึกโอเคนะสำหรับตัวละคร1 บาทแบกยันมาถึง top 3 ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะไม่แย่นะ ก็ใครอยากลองเล่นก็ลองไปปรับใช้เอาได้นะ Poppy Preserver Version 4 ลองดูนะครับผมเจอกันครับ